ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมานะครับแบ่งปันนะครับเทคนิคและกลยุทธ์นะครับการ ทำเงินนะครับสร้าง cash flow ของ AI RoyalQ กันนะครับนะ RoyalQ นะคืออะไรนะครับ RoyalQ คือแอปนะครับ ที่เป็น AI ที่เราไว้สำหรับเนี่ยเทรดนะเหรียญคริปโตแทนเรา 24 ชั่วโมงเลยนะครับเรามาดูนะครับกลยุทธ์และการทำงาน นะครับของ แอป RoyalQ กันนะครับ นี่คือคู่ เงินหรือนะฮะหรือเหรียญนะครับคริปโตที่ เขาเทรดให้กับผมนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ก็ยังติดดอยอยู่นะครับนะเพราะกราฟมันลงมากเลยตอนนี้นะครับหลายวันมาแล้วนะครับยังติดดอยอยู่เลยนะครับ นะการติดดอยนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะทุกคนที่เทรดคริปโตก็รู้อยู่แล้วนะครับก็ต้องรอครับนะแต่ข้อดีนะครับของ AI นะครับ RoyalQ เนี่ยก็คือในขณะที่ติดดอยอยู่เนี่ยฮะเราไม่ได้รอแบบเสียเวลาเฉยๆนะครับเขายังสร้างกระแสเงินสดหรือสร้าง cash flow ให้กับเรานะครับดูดีนะฮะขณะติดดอยนะครับก็ยังมี สร้าง cash flow ให้ทุกวันเห็นไหมครับ แต่ละวันแต่ละวันนะครับนี่คือจำนวนเหรียญที่ โรบอทเนี่ยมันจัดการให้กับเรานะครับ นี่คือแสดงผล ที่แอปของ RoyalQ นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ เงินของเรานะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับอยู่ที่บัญชี Binance นะครับ อยู่ที่บัญชี Binance นะฮะ เพียงแค่แอปเนี่ยเชื่อม API นะครับกับ Binance แล้วก็เป็นคำสั่งซื้อขายแทนเราเท่านั้นเองนะครับโดยเราไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอครับทีนี้เรามาดูนะครับ แล้วก็เทรดแบบ spot ด้วยนะครับตรงนี้สบายใจได้เลยนะครับรับรองนะครับเงินทุนของเราเนี่ยไม่หายไม่ล้างพอร์ตแน่นอนนะครับนะสบายๆนะครับนี่คือคู่เหรียญเห็นไหม คู่เหรียญที่ AI เนี่ย เป็นคนซื้อขายแทนเราหมดเลยนะครับนี่คือเหรียญที่กำลังถือซื้อขายอยู่เห็นไหมครับ นี่คือที่บัญชี Binance นะครับเรามาดูประวัตินะครับการซื้อขายได้เลยครับ ดูประวัติคำสั่งซื้อนะครับนี่เห็นไหม กลยุทธ์ของเขานั่นก็คือซื้อถูก ขายแพงเห็นไหมเขาก็จะซื้อนะครับในราคาที่ต่ำนะฮะยิ่ง ราคาต่ำลงเนี่ยเขาก็จะช้อนซื้อไปให้เราเรื่อยๆนะครับแล้วเมื่อขยับย่อขึ้นมานะครับนะเขาก็จะขายเห็นไหมครับเนี่ยมีซื้อแล้วก็ขายเห็นไหมสังเกตดูนะฮะแดงๆนี่ก็คือขายเห็นไหม limit เนี่ยขาย นะครับ ในขณะที่ ติดดอยอยู่นะครับก็ยังมีทำกำไรซื้อขายให้กับเรา แล้วก็ไปโชว์นะครับ กำไรให้กับเราเนี่ย แสดงผลอยู่ที่แอปของ RoyalQ ครับนะแต่ตอนนี้คือ คู่เหรียญที่เขาซื้อขายจริงเห็นไหมครับเนี่ย ซื้อแล้วก็ขายขายขายเป็นแบบนี้ครับ นี่คือ กลยุทธ์นะครับของเขานะครับเขาทำเชื่อม API แล้วก็ซื้อขายให้กับเราเนี่ย บน Binance นะครับเห็นไหมโดยเราเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องนั่งเฝ้าจอนั่งเทรดเองครับ นะนี่คือคู่เหรียญเมื่อกี้ครับเห็นไหม ส่วนกลยุทธ์นะกลยุทธ์เนี่ยผมจะคลิกให้ดูสักหนึ่งคู่ครับคู่โซแล้วกันเนาะ กลยุทธ์ของเขาเนี่ยครับนะ เขาจะทำการ ซื้อให้เราเนี่ยครับนะถ้ากราฟผิดทางนะครับย่อมาเนี่ยเขาจะซื้อให้เราเนี่ยลงมาเนี่ยถึง14ครั้ง เห็นไหมฮะถึง14ครั้งเลยนะครับเรามาดูนะครับนะนี่การค่ากำหนด margin ของเขาเห็นไหมฮะย่อลงมา 1% เนี่ยเขาซื้ออีกนะครับนะการออกไม้เนี่ยออกไม้ต่ำๆประมาณ10เหรียญ15เหรียญนะครับเขาจะไม่ซื้อก้อนใหญ่เลยในเงินทุนของเรานะครับเขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยง นะครับนะฮะนี่ย่อลงมา 1% ก็ซื้อนะครับย่อลงมาอีก 1.2% เขาก็ซื้ออีกนะครับนะซื้อนะฮะ เห็นไหมสูงสุดถึง14ไม้นะย่อลงมาเห็นไหมครับ แต่ส่วนมากจะไม่ถึงครับนะเพราะกราฟโดยปกติมันก็จะไม่ได้ดิ่งลงมาทีเดียวเลยถูกไหมครับแต่เมื่อกราฟขึ้นก็จะรวบนะครับทำกำไรให้กับเราเนี่ย ทุกไม้เลยนะครับนะนี่คือเป็น กลยุทธ์นะครับ แบบคร่าวๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะใช้บอทนี้นะครับในการ เทรดซื้อขายแทนเราโดยเราไม่ต้องนั่งเฝ้าจอนะครับก็ ติดต่อนะครับ ทักผู้ที่ส่ง คลิปนี้ไปนะครับหรือ ทักที่ inbox ของผมได้เลยครับนะเดี๋ยว คลิปหน้าก็จะมาแบ่งปันกัน อีกนะครับว่า แอปเนี่ยนะฮะ มีความสามารถอะไรบ้างฟังก์ชัน